ครับก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มี วัตถุมงคลนะครับรุ่นหนึ่งนะครับมาแนะนำ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับบุญญกาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับก็เหรียญที่จะมาให้ แนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น เหรียญนะครับรุ่น พรหมพัฒน์พันล้านนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ มีอยู่ด้วยกัน2รุ่นด้วยกันนะครับก็จะเป็นรุ่น1นะครับ สร้างในปี63แล้วก็รุ่น2นะครับจะสร้างในปี64ครับผมต่างกัน1ปีนะครับ รายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน ทีละเหรียญนะครับโอเคครับผม ครับก็เดี๋ยวขอเริ่มที่เหรียญรุ่นแรกก่อนนะครับ นี่นะครับด้าน หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังกล่องนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข141นะครับ ทองแดงลงยาจีวรนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น เหรียญรูปไข่นะครับหลังพระพรหมหลวงพ่อพัฒน์นะครับบุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของสร้าง ศาลา100 ปีนะครับผม มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับว่าพรหมพัฒน์พันล้านนะครับ แล้วก็ตัวภาษาไทยนะครับปี63นะครับผม โอเคเมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ครับผมอย่างที่ทราบกันนะครับว่า พระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็มี การจัดสร้างนะครับที่ เยอะนะครับมากมายหลายรุ่นนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ มี ความสวยมากๆนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ หน้าบล็อกการแกะนะครับถือว่าละเอียดมากๆครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับตั้งขึ้นมานะครับ พรหมพัฒน์พันล้านนะครับ นี่นะครับ การ แกะบล็อกนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ นี่คือใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับดูการแกะบล็อกของเขานะครับ เม็ดตานะครับกลมนะครับสวยงามนะครับ รายละเอียดนะครับ สวยมากครับรุ่นสำหรับรุ่นนี้นะครับ คมชัดนะครับ เหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ยันมินะครับ ลงยาจีวรนะครับก็ทำออกมาได้ สวยสมบูรณ์มากครับ ด้านหน้านะครับก็ จะประมาณนี้ครับเหรียญรูปไข่นะครับผม นี่นะครับจุดที่ผมชอบที่สุดของเหรียญรุ่นนี้ครับนี่ครับผม คือการแกะบล็อกพระพรหมครับได้สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ คมชัดนะครับสวยงามมากครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับตอกคำว่ารวยไว้นะครับ นี่นะครับ สร้างศาลา100 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวนะครับ นี่นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปีพ.ศ. 2563นะครับ นี่นะครับอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ ลองสัมผัสดูนะครับเหรียญ มีความสวยมากนะครับ นี่นะครับรายละเอียดคมชัดนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับถ้าเหรียญ ที่มาจากการปั๊ม ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับส่วนมากนะครับที่สังเกตนะครับบริเวณตรงนี้ครับ นี่ครับจะเห็นเป็นรอยวงเดือนวิ่งนะครับวง ม้วนเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ ขอบข้างนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวขอบตัดนะครับ ก็จะเป็น ขอบตัดยุคสมัยใหม่นะครับก็จะตัดขาดเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับมี ร่องชัดๆลึกๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปหามานะครับก่อน ประมาณสักปีที่แล้วได้ครับตอนช่วงที่ เหรียญออกมาหลังจากที่ออกมาประมาณปีแล้วปีประมาณปี2ปีแล้วครับก็เริ่มเก็บ นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูรุ่น2กันต่อนะครับ สำหรับรุ่น2นะครับก็จะมาในกล่องแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น เหรียญเสมาพระพรหมนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะมีเลข2นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ พรหมพัฒน์พันล้านนะครับแล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษวัดพรหมพัฒน์พันล้านครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นหลังกล่อง NPD พลาสติกนะครับแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เราเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็ จะมีหมายเลขนะครับแปะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี ฟองน้ำนะครับ เหรียญรุ่น2นะครับก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ โอเคเรามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ สวยงามครับคมชัดมากครับ รายละเอียดนะครับ ยันมินะครับจะตอกอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อ ทองแดงเหมือนกันนะครับลงยานะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ แล้วก็ ซุ้มเป็นสีแดงพื้นหลังสีเขียวนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ลงยาจีวรหลวงพ่อนะครับ ความคมชัดนะครับแทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับก็สามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะครับว่า มีรายละเอียดตรงไหนบ้างนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ สวยงามครับคมชัดนะครับ ออร่ามากๆนะครับสำหรับผมนี่คือชอบมากนะครับเหรียญพระพรหมเนี่ย นี่ครับจะมีโค้ดจุดหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็จุดหนึ่งตรงนี้นะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ559นะครับองค์นี้ นี่นะครับ พรหมพัฒน์พันล้านนะครับ แล้วก็ ดูหนังสือนะครับเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับผม ซูมใกล้ๆนะครับ นี่ครับจุด บริเวณ ตัวด้านหลังเหรียญนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับผม ฮะจะเป็นวงเดือนวิ่งเข้าไปครับ เหรียญแท้ทุกเหรียญต้องมีแบบนี้นะครับชัดๆอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีทำเลียนแบบออกมาแล้วหรือยังนะครับ แต่ราคาเหรียญไม่แพงมากนะครับอยู่ราคาหลักร้อยต้นๆก็มีนะครับ ยังสามารถเช่าหาได้นะครับในกลุ่มของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับก็มีนะครับ นี่นะครับขอบตัดนะครับผม นะครับ ครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆหรือเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนนะครับที่ ยัง สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะเช่าหานะครับ รุ่นนี้มีแนะนำอยู่นะครับว่าที่ในกลุ่มของ พรหมพัฒน์พันล้านนะครับใน Facebook นะครับ ก็มี คนเอามาปล่อยราคาไม่แพงมากนะครับ สามารถไปไล่เก็บได้นะครับ ถ้าคนที่ชอบวัตถุมงคลนะครับ ที่เป็นด้านหน้านะครับ เป็นพระเกจินะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพระพรหมสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปเช่าหาได้เลยนะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเหรียญพระพรหมพันล้านนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ซึ่ง ในปลายปีนี้ครับก็ ยังมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ที่หลวงพ่อท่านได้เสกเอาไว้ก่อนท่านจะมรณภาพไปนะครับ พี่ท่านไหนนะครับ มีรุ่นไหนแนะนำนะครับ หรือว่าอยากให้ผม เอามาให้ชมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมหาได้นะครับ ผมก็จะเอามาให้ชมนะครับ บางรุ่นอาจจะมีราคาที่สูงเกินไปนะครับ อันนี้ก็ ไม่สามารถไป หามาได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ หรือว่า เก็บไว้ดูนะครับ ก็สามารถแชร์แบ่งปันกันได้นะครับ นะครับ ผมก็ยังไงก็นะครับก็ฝากรบกวนนะครับฝากช่วยกด Subscribe นะครับ แล้วก็กด แชร์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ